ตั้งแต่เริ่ม ประกาศผลไล่ขึ้นมาตั้งแต่ที่ 32 ก็นั่งคุยกับ member คนอื่นๆว่า <coughs> เวลาเห็น ประกาศชื่อเพื่อนแต่ละอันดับไป ไม่รู้ว่าควรจะดีใจหรือว่าเสียใจกับเพื่อนแต่ละคน โดยเฉพาะคนที่อยู่อันดับดวงเพราะว่าเวลาเราเชื่ออะไรไม่ดีเราจะค่อนข้างจิตตกแต่พออันเนี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันผลออกมาว่าเป็นไปไม่ได้หรอกเราจะได้ทำใจไว้ก่อนล่วงหน้า ปรากฏว่าเขาให้ถามในใจ แล้วเขาจะเปิดพอเปิดไพ่แล้วเขาจะบอกผลเองแล้วเขาบอกว่าแล้วแต่บุญแต่กรรมหนูก็แบบ แปลว่าอะไร ก็เลย อ้าวแล้วฉันต้องยังไงดีเนี่ยควรจะหวังหรือไม่หวัง อ๋อแต่เป็นไปไม่ได้ที่ทุกคนจะไม่คาดหวังพูดไปประมาณ3รอบว่าใครซื้อลอตเตอรี่ก็ต้องหวังที่หนึ่ง ซึ่งในสถานการณ์นี้หนูก็เป็นเหมือนกัน แล้วเขาก็บอกว่า เขาให้ดูเบอร์โทรด้วย แล้วเขาบอกว่าเลขที่เหมาะกับหนูอ่ะ หนูไม่รู้เขารู้มาก่อนหรือเปล่าแต่เขาบอกว่ามันคือ365มันอาจจะ จริงหรือไม่จริงก็ได้แต่ยังไง หนูก็เชื่อว่า เลขเนี่ยมันเป็นเลขที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักหนูแล้วก็มาอยู่ ถึงจุดนี้ได้ก็เพราะเพลงเพลงนี้ค่ะ